ละเปลือกไข่ไว้ตะวาเมื่อแลง ก็นึกว่าจะแห้งวันนี้ ก๋ายเป๋นว่าฝนตก มันก็เลยเปียกไปหมดเลย บ่เป๋นหยัง รอก็ได้ วันนี้ถ้าจะบ่ได้ฮดน้ำละ เพราะว่าฝนตก หอมน้อยนี่ก็ใหญ่ขึ้นทุกวันทุกวันเลย ผักบุ้งก็ใหญ่ละ เกลือละลายหมดแล้วอะ <laughs> สงสัยจะต้องโรยเกลืออีกรอบนึ่ง อุ้ย มันต๋าย ผักบุ้งมันต๋ายอะ มันออกเป๋นสีเหลืองอะ เออ พอในกล้องมันบ่ค่อยนี่นะ แต่ว่ามันเป๋นสีเหลืองนะ แสดงว่ามันต๋ายมันก็ อันเนี้ยดูสิ อันนี้ก็เหลือง แต่อันเนี้ยเขียว เนี่ยเหลือง โอ้ มันยังออกมาต๋ายอัน ถ้าว่าบ่โดนแดดก็บ่ใจ้นะ แต่ว่าก็แดดออกสักหน่อย นี่ก็ออกอย่างโล่งๆ อะ บรรยากาศวันนี้ก็มืดฟ้าครึ้มฝนนี่